สวัสดีครับ สิพาเบิ่งระเบิดลงครับ หม่องระเบิดลงครับ <laughs> เออ บีเลยเว้ย <laughs> นี่ครับ นี่ครับ จุดระเบิดลงนะครับ บ้านหลังนี้เหรอพี่ ใส่กลางลำเลยบ่ ตัวนี้ลูกหนึ่งบ่นี่ โอ้ มันลงมันแตก ไปกระจาย กระจายเด้งไปจังซี่บ่
บ่ มันมาอยู่นี่มันสองลูก ทางนั้นลูกหนึ่ง
โอ้ เออ มันยิงมาทีละอัน เป็นแผง
เป็นปืนลำกล้องนะ ปืนแบบ
โอ้
หลายลูก 20 ลูก
ครับ โอ้ มันเป็นแถวเลยเนาะ
แม่น ย่างไปเบิ่งเลย มีแต่แตก
เออ ครับ มีลูกหนึ่งครับผม <laughs> โอ้ย สะเก็ดไปใส่ครับบัดนี้
ก็กระจาย
แม่น เขาเก็บไปเบิดแล้วก็สะเก็ดมัน
บ่ บ่เห็นเลย
บ่เห็นเลยบ่ครับ โอ้ สะเก็ดหาบ่เห็นเลยครับเด้อ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งกันอีกหม่องหนึ่งครับ นี่ว่าบวกนี่ ใส่ต้นทุเรียน โอ้ หม่องนี้ลูกหนึ่งครับ อยู่นี่ลูกสามสี่ลูกครับ หม่องนี้ครับ มันมาเป็นแถวเลยครับ ราคาขาซาเลยครับ โอ้ ลงนี่ตัวนี้ โอ้ เหลือหมาตัวเดียวมัน โอ้ ราคาขาซาเลย ปูนแตกซะเลย นี่หม่องหนึ่งครับ นี่คือหม่องหนึ่งนี่ <laughs> อยู่เอาทุเรียนนี่ โอ้ โอ้ ราคาอีกครับ สิเป็นลูกหนึ่งเลยคือ ป๊าด ปูนแตกซะ ขาดซะเลย นี่หม่องหนึ่งครับ นี่ ขาดซะเลยนี่ นี่ เห็นไหมครับ ขาดซะเลย ปูนข้างในอีก โอ้ นี่ สายไฟก็ขาดครับ เว้ย นี่ ขาดเลยสายไฟ พู้นน่ะ สะเก็ดถืก โอ้โห สายไฟขาดซะเลย นี่ นี่ครับ กันทรลักษ์บึงมาดูนะครับ โอ้ อันตราย เออ สามหน่วยครับ ลงหมู่นี้ครับ พู้น หม่องหนึ่ง นี่หม่องหนึ่ง บ้านอีกลูกหนึ่ง สองลูก เข้าไปบ่ได้ สายไฟขาดซะเลยพุ้นนะ เออ จ้ะ นี่ มุน นี่ลูกหนึ่ง พู้น คอกงัวอีกลูกหนึ่ง ถืกงัวครับ สะเก็ดบ่เห็นเลย สะเก็ดระเบิดบ่เห็นเลยครับ สะเก็ดระเบิด นี่ นี่ อยู่นั่นลูกบักใหญ่อยู่นั่นน่ะ ข้างเงาหัวสิไค นี่ครับ สะเก็ดบ่มีเลยครับ
คือบ่มีลูก
สะเก็ดบ่มีเลย นี่คอกงัวครับ จะมาขนงัวให้พี่เพิ่นครับ นี่กลางบ้านมุ่นเบิดเลย ข้างบ้านน่ะ ตรงนั้นน่ะ มุ่นเลย แล้วก็เงานี่ เงาทุเรียนนี่ หม่องหัวสิไคเวอร์หม่องใหญ่นึง หม่องพู้นน่ะจะลูกหนึ่งสองลูกไป พู้นหม่องหนึ่ง สาม เออ จัง ครับ